สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีภรรยาของนายโกศล ผู้สูญหาย ได้ยินเสียงปืนจากบ้านหลังหนึ่ง หลังจากที่สามีไปดื่มเหล้าที่บ้านหลังดังกล่าว จึงไปตามถึงบ้าน แต่เจ้าของบ้านยังไม่ยอมออกมา สุดท้ายบอกว่า ไม่ทราบว่าสามีไปไหน เพราะขณะนั้นกำลังนอนหลับ แต่ภรรยาผู้สูญหาย สังเกตเห็นมีรอยเลือดเป็นทาง มีร่องรอยการล้างเลือดตามพื้นถนน มีรอยเลือดติดบนใบหญ้า แต่ไม่พบตัวสามี ซึ่งในวันดังกล่าว สามีได้สวมสร้อยคอทองคำและเลสข้อมือหนักสิบบาทออกไปด้วย ต่อมาตำรวจออกหมายจับ แปด รายแล้วนั้น กระทั่งวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายหลังตำรวจออกหมายจับเพิ่มเติมหนึ่งคน คือนายนพดล หรือเอส เสวตศิลป์ อายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งทำหน้าที่ช่วยกันนำศพนายโกศล ไปฝังบริเวณป่าหมู่ที่ห้า ตำบลภูมิเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี การดำเนินการจับกุมครั้งนี้ ล่าสุดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ได้รับหลักฐานเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ บริเวณบ่อทรายของนายสุรัตน์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เก็บหลักฐานดังกล่าวไปตรวจสอบตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพบหมวกสีเทา ปักเป็นลายธงชาติไทย และมีข้อความบนหมวก ไทยแลนด์ ตกหล่นห่างจากบ่อทราย จุดฝังร่างเสี่ยโกศลเพียง ห้า เมตร จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมวกใบดังกล่าว ไปเทียบเคียงและสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ กระทั่งทราบว่าหมวกใบดังกล่าวเป็นของนายเจริญ คะเชนทอง หรือบ่าวพร อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ผู้ต้องหาชุดแรกที่ออกหมายจับพร้อมกับนายสุรัตน์ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการควบคุมตัวไปสอบปากคำ และให้ยืนยันหมวกใบดังกล่าวว่า เป็นของเจ้าตัวหรือไม่ จากนั้นได้มีการขยายผล และสอบปากคำเข้ม จนมีการรับสารภาพ และบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ในระหว่างการย้ายศพเพื่อไปขึ้นเรือ ที่คลองภูมิเรียง ได้มีการถอดหมวกวางไว้ เพราะเนื่องจากอากาศร้อน ในขณะที่มีการเตรียมอุปกรณ์และมีการย้ายร่างเสี่ยโกศล จึงไม่ทันระวังตัว วางหมวกทิ้งเอาไว้ และไม่ได้ย้อนกลับไปเอา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการล็อกตัว ในฐานะผู้ร่วมก่อเหตุ ฝังและย้ายอำพรางร่างเสี่ยโกศล ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของบ่าวพร หรือนายเจริญ พบว่าบ้านหลังดังกล่าวปิดเงียบเนื่องจากเจ้าตัวอาศัยอยู่เพียงลำพัง มีญาติอยู่พื้นที่อื่น หลังจากถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันอุ้มฆ่าเสี่ยโกศล จึงไม่มีใครมาอยู่อาศัยที่บ้านหลังดังกล่าว นายสรวยนามสมมุติ ลูกพี่ลูกน้องบ่าวพรเปิดเผยว่า จากลักษณะหมวกดังกล่าวที่ทีมข่าวเอามาให้ดู ไม่ยืนยันว่าเป็นหมวกของบ่าวพรหรือไม่ แต่เจ้าตัวเป็นคนที่ติดหมวก ไปไหนมาไหนก็จะใส่หมวกตลอด และส่วนตัวในฐานะญาติ หลังจากทราบว่าบ่าวพรตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอุ้มฆ่าเสี่ยโกศล ก็มีความเป็นห่วงและกังวลใจ เพราะเจ้าตัวเป็นเพียงแค่คนแก่คนหนึ่งที่ไปรับจ้างหาเช้ากินค่ำและไปเป็นลูกน้องให้กับนายสุรัตน์ ตนเองจึงไม่รู้ว่าถูกบังคับหรือขอให้มีการไปช่วยในการก่อเหตุครั้งนี้อย่างไร แต่ยืนยันว่าบ่าวพรเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใคร และไม่เคยที่จะก่อเหตุ หรือใช้ความรุนแรงกับใคร ก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่ง ที่ไปเป็นลูกน้อง ทำงานรับจ้างให้กับนายสุรัตน์เท่านั้น ล่าสุดนั้นวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี เดินทางลงพื้นที่ ไปยังบ้านตะกรบ ตำบลตะกรบ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยวันนี้ครอบครัวของเสี่ยโกศล ไม่ได้มีการออกปฏิบัติการค้นหา เบาะแส หรือร่างของเสี่ยโกศลทางทะเลและทางบก เนื่องจากยังขอข้อมูลความชัดเจนจากการสอบปากคำผู้ต้องหา แม้ว่าวันนี้ สิบห้า พฤษภาคม หกสี่ ครอบครัวได้ลงพื้นที่ ไปที่ป่าโกงกาง แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าพื้นที่เพื่อจะค้นหาร่องรอยการเผานั่งยางตามที่ชาวบ้านให้ข้อมูลได้ เพราะจากจำนวนคน รวมถึงชาวบ้านที่แสดงตัวจะร่วมออกค้นหาเบาะแสเสี่ยโกศลมีจำนวนน้อยไม่เพียงพอสำหรับการค้นหาในพื้นที่ป่าโกงกางเนื้อที่รวมกว่าร้อยไร่ได้ นายยงนามสมมุติชาวบ้านตะกรบเปิดเผยว่า ในวันนี้ตนได้พากลุ่มชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ต้องการช่วยค้นหาร่างของเสี่ยโกศล พากันลงเรือไปตามในจุดเดิมของวันนี้ แต่วันนี้แวะสำรวจสามจุดใหญ่ ซึ่งค้นหาบริเวณภายในป่าโกงกาง ยังไม่พบเบาะแส หรือร่องรอยของเสี่ยโกศล พบแต่เพียง ขนำหรือบ้านพักซึ่งมีการปลูกสร้างเอาไว้ อยู่ภายในพื้นที่ป่าโกงกางโดยพบว่าเป็นขนำเลี้ยงหอยของนายสุรัตน์ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากจุดจอดเรือหางยาวในวันเกิดเหตุ เพียงแค่อยู่อีกฝั่งคลองตรงข้ามเท่านั้น วันนี้กลุ่มของตนก็ได้เข้าไปสำรวจขนำดังกล่าวแต่ก็ไม่พบความผิดปกติหรือหลักฐานที่เชื่อมโยงการก่อเหตุ โดยก่อนหน้านี้ทราบข้อมูลจากคำให้การของผู้ต้องหา และทราบข้อมูลจากชาวบ้าน ที่ออกเรือประมง แจ้งเบาะแสกับครอบครัวของเสี่ยโกศล ว่าขนำดังกล่าวเป็นที่ซุกซ่อน อุปกรณ์ก่อเหตุ ในวันที่สองพฤษภาคมหกสี่ อาทิ ปืนจอบเชือก แต่หลังจากที่มีการเคลื่อนย้ายร่างเสี่ยโกศล ลงเรือไปทิ้งกลางทะเล จึงได้ไปเอาหลักฐานเหล่านั้นขึ้นเรือไปทิ้งกลางทะเลพร้อมกับศพ ทำให้การค้นหา หรือย้อนกลับไป ดูที่ขนำดังกล่าว จึงไม่พบอาวุธหรืออุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุส่วนตัวในฐานะกลุ่มชาวบ้านที่ออกค้นหาหลักฐานพร้อมกับชุดของกำนันและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยืนยันว่าเสื้อสีฟ้าของนายเอส ที่พบบริเวณริมคลองภูมิเรียงจุดลงเรือเสื้อดังกล่าวมีลักษณะกองอยู่กับพื้นคาดว่า นายเอสเหงื่อออกจึงถอดวางไว้แล้วลืม กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเจอและมีการนำไปตรวจสอบขยายผลออกหมายจับเพิ่มเติม และเสื้อตัวดังกล่าวชาวบ้านก็ไม่ได้แตะต้อง หลังจากที่เจอก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเก็บหลักฐานโดยทันที ที่สำคัญ ตนยืนยันว่าไม่มีการจัดฉากและเป็นเสื้อที่ชาวบ้านที่พบเจอจริงๆแล้วมาทราบภายหลังว่า เป็นเสื้อของนายเอส ทั้งนี้ตนยังเป็นกลุ่มชาวบ้านที่ไปเจอท่อนไม้เป็นไม้แคม สำหรับ แบกหามศพ ซึ่งพบว่าเป็นไม้เปื้อนเลือดหลังจากที่พบไม้ก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดำเนินการตรวจสอบและเก็บไว้เป็นหลักฐานทันที โดยไม้ที่พบเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำไปเทียบ และตามหาต้นตอที่ถูกตัด กระทั่งพบว่าอยู่ห่างจากหลุมฝังศพไม่ไกลตำรวจจึงนำท่อนไม้แคม ไปเทียบกับ ต่อที่ถูกตัดเป็นต้นเดียวกันจึงได้มีการเก็บไปเป็นหลักฐาน แต่สาเหตุที่คาดว่าคนร้ายมีการตัดไม้ทิ้ง น้ำเป็นหลายท่อน ก็เป็นเพราะว่า อาจจะมีสัดส่วนที่ไม่พอดีกับการแบกหาม หรืออาจจะไม่พอดีหลังจากที่นำศพขึ้นเรือจึงได้ตัดบางส่วนทิ้ง และบางส่วนอาจจะใช้ก่อเหตุในการแบกหามศพโยนทะเล วันเดียวกันนี้ทีมข่าวยังได้เปิดเว็บไซต์ออนไลน์เพื่อค้นหาเสื้อ พบว่ามีเสื้อสีและลายดังกล่าวปรากฏอยู่จริงโดยเป็นเสื้อของแบรนด์สินค้ายี่ห้อหนึ่งจากนั้นทีมข่าวได้เปิดเว็บไซต์ตรงของแบรนด์เสื้อผ้าดังกล่าว โดยมีการค้นหาเสื้อยืดสีฟ้า ปรากฏว่าขึ้นเสื้อยืดมาให้เลือก โดยราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อตัว แต่ลดราคาพิเศษตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมีให้เลือกห้าสี คือขาวเทาม่วงชมพูและสีฟ้า เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้มีการลงพื้นที่ตามคำให้การพาชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการค้นหาหลักฐานที่นายเอสสารภาพว่ามีการโยนหลักฐานทิ้งบริเวณจุดไหนอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าหลังจากที่มีการตรวจค้น ตามที่ผู้ต้องหารับสารภาพ เจ้าหน้าที่ตำรวจลงค้นหาภายในคลองบางขุดไหบริเวณใต้สะพานข้ามคลองพบโทรศัพท์มือถือของเสี่ยโกศลที่หายไป ลักษณะถูกทุบและแตกออกเป็นชิ้นเล็ก ชิ้นน้อยเก้าชิ้น และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้นำไปตรวจสอบเพื่อหาซิมการ์ด ที่ยังติดอยู่ภายในตัวเครื่อง อยู่ระหว่างการกู้ข้อมูลเชื่อมโยงไปยังบุคคลที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตาย